โรงเรียนบ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด โดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุชาติ วรโพด คณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกันปรึกษาหารือ แนวทางแก้ไข ซ่อมแซม สระน้ำเก่าของโรงเรียน ซึ่งมีอายุ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว มีสภาพผุกร่อน ปูนกระเทาะเก็บน้ำไม่อยู่ มีการรั่วซึม ตรงกลางสระมีหินก้อนใหญ่ ที่ขยับเคลื่อนไม่ได้ เพื่อต้องการที่จะกักเก็บน้ำในฤดูฝน สำหรับใช้ในการเกษตรในหน้าแล้ง โดยโรงเรียนได้มีการปลูกไม้ผลต่างๆ อาทิเช่น ต้นทุเรียน เงาะ ลำไย มะม่วง สะตอ โดยได้ระดมความคิดเห็นที่หลากหลาย ถึงแนวทางเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ และคณะกรรมการได้มีความคิดเห็นร่วมกัน ที่จะใช้สระน้ำเดิมเพื่อกักเก็บน้ำ จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน โดยใช้ผ้าพลาสติกปูพื้น ใช้ฐานรองเป็นกระสอบทรายและยางรถยนต์ นอกจากนี้พ่อใหญ่ยาว เจ้าของสวนทุเรียนที่ปลูกยุคแรกๆ ได้ให้ความรู้ในการบำรุงรักษาต้นทุเรียนเล็ก ให้โตเร็ว มีภูมิต้านทาน และปลอดภัยจากโรคพืชอีกด้วย